ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ที่สำคัญก็คือว่าผมจะนำเจ้าคันสีขาวเนี่ยไปต่อยอดดูซิว่าจากเดิมที่วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ยทำอะไรบ้างที่จะทำให้มันมีความเร็วมากกว่านี้คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับจะใช้ในเรื่องของตัว Malaguti Medison หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับปี สองพันยี่สิบสาม มาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยได้มีในเรื่องของการพัฒนานะครับหลายๆอย่างให้ทำให้ขี่แล้วดีขึ้นขี่แล้วมีความทนทานขึ้นนะครับก็สมกับในเรื่องของการดูแลนะครับของทางวิศวกรของทาง Malaguti นะครับซึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นั้นก็ต้องบอกว่าเดิมๆนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วจากการที่เราได้ทำการรีวิวกันไปวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ได้นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะนำเอาเจ้า Malaguti Medison หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้นมาดูนะครับมาวิเคราะห์แยกแยะดูว่าในเรื่องของตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับหรือว่าพัฒนาให้มันดีขึ้นเนี่ยมันดีอย่างไรแล้วเราจะเพิ่มในเรื่องของ พละกำลังหรือว่า performance ของมันให้ดีได้มากขึ้นแค่ไหนนะครับวันนี้ผมก็เลยจะเดินทางนะครับจากร้านผมไปยังร้านของเซตบายซานะครับเพื่อเตรียมการแยกแยะออกมาว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับเจ้าของร้านเซตบายซาแล้วครับก็คือซานั่นเองสวัสดีครับซาครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับวันนี้ง่ายๆเลยครับ Malaguti Medison ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เราเคยวิเคราะห์ไปแล้ว
ของคุ้นเคย
อ่าแต่วันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม
ครับ
ซึ่งทางผู้นำเข้าเองเขาบอกว่ามันมีการเปลี่ยนพัฒนาให้มันดีมากขึ้น
ครับ
ในเรื่องของระบบต่างๆเท่าที่ตอนนี้ซาลื้อออกมาเนี่ยเห็นว่ามันมีอะไรที่แบบว่ามีการพัฒนาให้มันดีมากขึ้น
ไม่ ไม่เริ่มเลยผมชอบสีก็เลย
อ๋อใช่เพราะว่านี่คือสีใหม่ล่าสุด
สีมาดูมาดูเฉี่ยว
เฉียวกว่าที่เราเคยขี่ๆกันมานะ
อ่ามันมองแล้วมันมันบ่งบอกถึงความ limited หน่อยพี่
อืม
อ่า
อ่าตามนั้นสีก่อนพอมาพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์บ้างมีอะไรบ้าง
ครับ เครื่องยนต์เนี่ยจากที่ฟังข้อมูลคร่าวๆมาก่อนเนี่ยคือเขามีการแก้ไข
อือฮึ
เรื่องพัดลม
อืม
ให้มีความให้กินลมมากขึ้นอ่ะปรับเปลี่ยนองศา
อ่า
ในการระบายความร้อนให้มากขึ้น
คือพูดง่ายคือเจอความร้อนหนักๆก็เอาอยู่
ใช่แล้วก็
อ๋อโอเค
เรื่องประเก็นฝาสูบประเก็นตีนเสื้อ
อืม
ก็มีการอัปเกรดให้มันแข็งแรง ดีกว่าเดิมอีกไปอีกขั้นหนึ่งแล้วรวมถึง
อืม โอเค
ซีลยางเนี่ยครับจะเป็นเกรดไวตันทั้งหมดเนี่ยครับเป็นสีน้ำตาล
อืม
สีน้ำตาลเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเกรดเป็นเกรดเขาเรียกว่าไวตัน มันจะทนความร้อนแล้วก็มันจะนิ่มนิ่มกว่าตัวที่เป็นยาง
อืม สีดำๆอืม
สีดำ ตัวนี้จะนิ่มกว่า แต่ว่าจะให้การทนความร้อนและยืดหยุ่นตัวได้ได้ดีกว่า
ดีกว่า อ่า
เป็นไวตันหมดเลยทั้งเครื่องเลย
ก็อย่างที่เห็นคือเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่าเพื่อให้มันทนทานมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ไล่มาถึงระบบส่งกำลัง
ครับ
ที่รุ่นเก่าอ่ะมีปัญหา
อือฮึ
แรกๆก็คือที่ว่ามีมี torque torque ขาด
อือฮึ อืม
ก็จะเห็นว่า torque ตรงเนี้ยหมุดที่ย้ำมาเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับเหล็กหนาขึ้น
ทนทานมากขึ้น อือฮึ
เนี่ยครับเขาก็แก้ปัญหามาให้มันทนทานมากขึ้น
โอเค
แล้วก็ตัวที่เห็นเลยเนี่ย ตรงใต้สปริง torque เนี่ยก็จะมี super lean
ครับ อือฮึ
อ่าลองเข้ามา
อือฮึ
ทำให้เวลาคลัตช์มันจากตัวเนี่ย มันก็จะลื่นกว่าเดิมไม่เฟิด
อาโอเค
มีเห็นไหมครับ มี super lean เข้ามาก่อน
เห็นครับผม
ระหว่างแผ่นเหล็ก
โอเค
นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวเนี้ย torque เนี้ยกระโหลกเนี้ยมีน้ำหนักมากกว่าเดิมแล้วก็แข็งแรงกว่าเดิม
กะโหลก อือฮึ อือฮึ
นะครับ
อืมโอเค
ประมาณนี้ส่วนที่เห็นก็หลังเต่าก็มีการลบคมมาจากโรงงานเลย
อา
นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ธรรมดาจะเป็นคมๆอ่า
ใช่ อันนี้คือโค้งมากขึ้น
อันนี้จะโค้งแล้วก็ลบคม ลบคมมามากขึ้นทำให้ไม่กินเม็ด จุดเด่นของของหลังเต่าที่แบบนี้คือเวลามันขึ้นเนี่ย มันจะไม่จิกเม็ด
ครับ
เวลาบิดแช่เนี่ย ถ้าเกิดตรงนี้มันคมเนี่ย มันก็จะจิกเม็ดอยู่นะครับ
อา
อันนี้จะไม่จิก
เม็ดก็จะเป็นรอย
ใช่ตัวนี้ก็ก็จะสึกสึกหรอไม่ไม่ไม่ง่ายนะครับ
สึกหรอง่าย โอเค
ก็มาลง ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ตัวนี้ก็เหมือนตัวเดิม แต่ตัวนี้ใบพัดเนี่ยที่เห็นนะคือกว้างขึ้นกว่าเดิม
อือฮึ
นะครับ ประมาณหนึ่ง
อืม คือสามารถที่จะรับลมได้ดีมากขึ้น ระบายความร้อนได้ดีมากขึ้น
ใช่ใช่แล้วความร้อนได้ดีมากขึ้นครับ
อาโอเค
บางคนไปปาดเตี้ยก็ดูดลมไม่ได้
อืม
ตัวนี้ที่เป็นยางก็จะสึกหรอไว
อือฮึ ครับ
นะครับ
อือฮึ
ประมาณนี้ก็อัปเกรดมาระดับหนึ่ง ตรงกลางตัวนี้ก็
ตัวบูต
ตัวบูทข้างในก็เป็นร่อง
อา
อ่า ช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิม
ครับผม
นะครับ
ระบายได้ดีกว่าเดิม แล้วก็ลดค่า friction
ใช่
อา โอเค
นะครับ
สรุปคือทั้งหมดเนี่ย คืออย่างที่เขาบอกคือมีการพัฒนาจริงๆอา
นิดนึง นิดนึงจริงๆนิดนึงใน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 คำว่าจริงๆนิดนึงเนี่ยคือในในส่วนที่มันมีปัญหาก็คือ
อือฮึ อืม
แก้ไขมาแล้ว
แก้ให้มันดีมากขึ้น
ใช่ให้มันดีมากขึ้น
อา ถ้าเกิดว่าเราดูจากจากด้วยตาของเราทั้งหมดเลยเนี่ย
ในเจนนี้
ปัญหาก็จะไม่เกิดแล้ว
ใช่เพราะว่าจริงๆตัวเก่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าที่ที่เจอเนี่ยบางคนไปวิ่งหนักๆวิ่งแบบใช้งานหนักๆอ่ะที่มัน
อืม
torque หลังมันมันร้าว
อ๋อ
ขึ้นมาเขาก็อัปเกรด torque ขึ้นมา
อือฮึ
นะครับ เนี่ย ก็โอเคแล้ว
เพราะจริงๆก็คือเขาจะมีการพัฒนามาเรื่อยๆตั้งแต่ตัวเจนแรกที่มันเคยมีปัญหามา
ผมผมมองว่าเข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 าเป็นแบรนด์ที่เขาฟังเสียงผู้ใช้แล้วก็
อืม
ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองดีที่สุดแล้วก็ปรับปรุง
ปรับปรุง โอเค
ปรับปรุงเปลี่ยนมา
อันนี้คือสิ่งที่เขามีการพัฒนาแล้วนะครับ
ครับ
ถามต่อ คันนี้พี่เอาไปวิ่งมาแล้วพี่ได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสอง
ครับ
คือแบบว่าสุดๆประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถ้าเราจะมาทำให้มันแรงขึ้นแบบง่ายๆใช้งบประมาณที่น้อยๆมาทำร้านซาก็ได้อย่างเงี้ย
ครับผมว่า
ทำอะไรกับมันได้บ้าง
ตัว Madison เนี่ย เรื่องชามอ่ะเราโหดมันไม่ได้เยอะเพราะว่าอันนี้ผมจะให้ดู
ครับ อืม
มันจะมีตัวกระสวย กระสวยตัวเนี้ย นะครับแล้วก็อันนี้เอาไม่เอาเลยอันนี้เป็นชาม
ได้
เนี่ยอย่าไปทำชามให้มันบีบมากๆครับทำชามบีบมากๆเรามามองตรงนี้ครับพี่จอลองมองนี้
อือฮึ
สายพานอ่ะถ้ามันขึ้นสูงมากอ่ะ
มันจะชน
มันจะมาโดนกับตัวกระสวย
กับตัวของเฟือง
ตัวตัวนี้
อ่า
มันจะเป็นรอยเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นบีบจากเดิม
อืม
ไม่ได้มาก
อืม
เต็มที่ จากเคยบีบอยู่ยี่สิบสองอาจจะบีบได้ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเองนิดเดียว
อืม
หรือประมาณเดิมด้วยซ้ำ
เขา อ่าฮะ
ครับไม่งั้นสายพานเนี่ยมันจะมาโดนตรงนี้ ข้อควรระวังเลย
ซึ่งอันนี้ อันนี้คือต้องแบบระวังเลยสำหรับคนที่บอกว่าเอาไปทำแล้วไม่รู้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ใช่ เตือนไว้คือถ้าถ้าจะทำองศาใหม่ให้มันให้มันขึ้นเร็วกว่าเดิมอ่ะได้นิดนึงแต่ว่าอย่าไปทำให้ระยะบีบ
อืม อืม
เพราะเพราะระยะบีบเนี่ยคือระยะบีบที่ผมอธิบายเนี่ยคือระยะนี้ ระยะบีบก็คืออันนี้
อืม
กับตรงนี้อ่ะ สมมุติว่าของเดิมมันบีบอยู่ยี่สิบสอง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถรุ่นอื่นเนี่ยเขาจะบีบกันนู่นยี่สิบหรือยี่สิบจุดห้าเลยเพื่อให้สายพานเนี่ยมันขึ้นมาสูง
อืม อืม อืม
แต่รุ่นนี้ถ้าคุณคุณไปบีบระยะนี้มากปุ๊บเนี่ยสายพานขึ้นมาสูงเมื่อไหร่เนี่ย คุณเจอปัญหานี้แน่นอนแล้วสายพานมันจะขาด
อืม
มันจะมาสี
เป็นข้อควรระวังเลยอ่าโอเค
ใช่ช่วงนี้มันจะมาสีกับ เนี่ยครับมองมองภาพเห็นไหมครับ
กับตัวกระสวย
เนี่ย เนี่ยครับมันจะมาสีกับตัวกระสวยเราต้องล็อกไม่ให้มันมาโดนกัน
อ่าเข้าใจแล้ว
เข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าคุณจะบีบเท่าไหร่ก็ได้
มันก็ขึ้นไปตีกันหมด
มันก็ขึ้นไปตีกันหมดทำให้มันเป็นลังกันด้วยซ้ำในรอบในรอบสูง
อ่า ซึ่งคือล้างด้วยแล้วก็ไม่วิ่งด้วยแล้วก็สายพานก็ขาดด้วยอ่าโอเค
ใช่แล้วก็สายพานก็ขาดด้วยมันยางมันสีก็ขาดอยู่แล้ว
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำจริงๆก็ทำได้แต่ทำแบบว่าไม่ต้องเยอะมาก
ทำทำเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนองศา
อืม
สมมุติว่าของเดิมสิบสี่ปรับเป็นสิบสามห้าเพื่อเพื่อให้หน้าสายพานเนี่ยมันขึ้น
อืม นิดนึง
มันขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าระยะบีบอ่ะผมแนะนำให้เอาระยะบีบเดิมไว้
อือฮึ อ่าคือไม่ต้องไปปาดมัน
คือ ไม่ต้องไปไม่ต้องคือปาดปาดยังไงก็ได้แต่ว่าให้มันบีบเนี่ย ให้มันบีบให้มันบีบเท่าเดิม
โอเคเข้าใจแล้วอ่าตามนั้น
<coughs> ดีกว่า
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เรียกว่าเป็นการ modify ที่ประหยัดสุดแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็วิ่งกับเดิมแน่นอน
วิ่งเดิมแน่นอน
อ่าโอเค ขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรไปดูกันต่อเลยครับ
ครับ
และตอนนี้นะครับการ modify ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้ว ต้องบอกว่าทำไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่แพงด้วยนะครับอ่ะตัวของ
ไม่แพงครับ
Malaguti Medison สองพันยี่สิบสาม โดย Set by ซาทำอะไรไปบ้าง
อันนี้เราก็ปาดใบพัด
อืม
เพื่อให้ลดแรงหน่วง ปาดลงไปครึ่งหนึ่งครับให้มันกินลมน้อยหน่อย
ครับผม อือฮึ
แล้วก็อันนี้ ปาดหน้าองศา
อืม
ปรับปรับลงไปครึ่งองศา
โอเค
ของเดิม สิบสี่จุดห้า
ครับ
อันนี้ สิบสี่
สิบเป็นสิบสี่
ใช่แล้วก็ปรับฝั่งนี้ด้วย
อืม
แล้วก็อ่าบีบ บีบให้มากกว่าเดิมนิดเดียว
อืม
จุดห้า
อ่า
เพราะเพราะว่าเรามีสเปคจากอันที่แล้วอยู่แล้วบีบได้
โอเคครับ
นะครับบีบให้มันเพิ่มนิดนึงแล้วก็ทำการ ขุดร่องเม็ด
โอเค
เห็นไหมครับเนี่ยขยายร่องเม็ดนิดนึง
อือฮึ
เพื่อให้เวลารอบท้ายเนี่ยเม็ดมันไม่มาค้างอยู่นี้มันยังสไลด์
มันจะขึ้นได้อ่า
หนีมาได้อยู่ขึ้นได้นะครับแล้วก็เอาเม็ด เดิมไปเจาะจากของเดิมเนี่ยสิบกรัม
อืม ครับ
ไปเจาะให้เป็นเก้ากรัมมาสามเม็ด
อ่า
ก็จะกลายเป็นเก้ากับสิบ
อืม
จากของเดิมสิบล้วนอ่าเราใช้เม็ดเดิมเลยง่ายเอาชามเดิมทำได้
โอเค อืม
ไม่ต้องเสียเยอะ อันนี้ถ้ามาทำที่ร้านผมเนี่ยพันเดียวเอง
พันเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่านัดเอาไว้ก็คือสามารถรอรับได้เลยอ่า
ใช่เรารับได้เลยครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ก็ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบไป
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวในเรื่องของความเร็ว เราก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
ไปลองขี่ดูใช่ครับแต่อันนี้ขี่สนุกขึ้นแน่นอน
อ่ะ โอเค
อัตราเร่งอะไรไวขึ้น
โอเค
สายพาน ได้ไวขึ้น
อืม
ครับ
ถ้าลูกค้าที่ขี่ Malaguti Medison หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสาม อยากจะมาทำกับซาเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน บาท
ใช่ครับ
แล้วก็นัดมา
ได้เลย
ทำได้เลย
ทำได้เลยครับมาหน้าร้านได้เลยครับ
อ่า ก็ทำอย่างที่เมื่อกี้นี้เห็นนี่แหละ
สเต็ปนี้ เนี่ยครับ อ่าพันเดียว
พันเดียว
ครับ
พันเดียวก็เสียวได้โอเคขอบคุณซามากครับ
พันเดียวก็เสียวได้ครับ
ขอบคุณครับครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราประกอบกันแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปขี่ให้ดูว่าเป็นยังไง ไปดูกันต่อเลยครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
การอัปเกรดนะครับในเรื่องของตัวชุดข้างให้มันวิ่งดีขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับในคลิปก็คือวิ่งดีขึ้นจริงนะครับปลายเกียร์นั้นไหลนะครับ แต่ว่าต้องหมอบนิดนึงนะครับ ก็คืออยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก บางทีก็ ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับกับในเรื่องของการเพิ่มสมรรถนะความเร็วให้มากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการไปไล่เม็ดอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อจะให้มันขึ้นได้ไวกว่านี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรละสรุปก็คือณขณะนี้เนี่ยในเรื่องของการอัปเกรดตัวชุดข้างของ Malaguti นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็รถเป็นรถที่วิ่งสนุกนะครับขี่สนุกนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็ลองดูแล้วกันมันก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของความแปลกความใหม่นะครับจากในเรื่องของ Italian Passion นะครับกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Malaguti Medison ร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรติดตามชมแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ